คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมว่าคำว่า rock กับ stone ต่างกันอย่างไร เริ่มด้วยคำว่า rock คำว่า rock เราจะใช้เรียกก้อนหินใหญ่ๆ หินที่ติดอยู่กับที่ไม่มีการขยับเขยื้อน เช่น หินโสโครก หรืออาจจะหมายถึงองค์ประกอบของแร่ในหิน เช่น หินแกรนิตหรือหินปูน ส่วนคำว่า stone เป็นก้อนหินเล็กๆ หรืออาจหมายถึงส่วนที่สกัดออกมาจาก rock ที่เอาไว้ใช้ในการก่อสร้าง แต่ก็ไม่จำเป็นต้องมีขนาดเล็กเสมอไป เหมือนกองหินที่อังกฤษ Stonehenge ที่มีอนุสรณ์สถานหินนั้น แม้มันจะขนาดใหญ่ แต่มันก็ถูกสกัดออกมา เราเลยไม่เรียกว่า Rockhenge นะคะ เรามาพูดถึงสำนวนต่างๆที่มีคำว่า rock หรือ stone กันค่ะ สำนวนแรกคือ you're my rock you're my rock แปลตรงๆคือคุณเป็นหินของฉัน แต่ความหมายที่แท้จริงคือคุณเป็นที่พึ่งของฉัน หรือคุณเข้มแข็งเพื่อฉันมาตลอด สำนวนที่สองคือ don't rock the boat ในประโยคนี้คำว่า rock ไม่ได้เป็นคำนาม แต่ว่าเป็นคำกริยาที่แปลว่าเขย่า โยก หรือแกว่ง สำนวนนี้เลยแปลตรงตัวว่า อย่าเขย่าเรือนะคะ ถ้าเปรียบเทียบกับสำนวนไทยคืออย่าชักใบให้เรือเสีย ซึ่งเราจะใช้ในการเตือนไม่ให้พูด หรือทำอะไร ที่ขัดคนอื่นไปขวางคนอื่น แต่ถ้าเป็นสำนวนจะมีความหมายว่า อย่าป่วนหรืออย่าทำให้แย่ลง สำนวนสุดท้ายคือ a heart of stone a heart of stone แปลตามตัวอักษรว่าหัวใจเป็นก้อนหิน อาจจะไม่แปลกใจว่าสำนวนนี้ไว้เรียกคนที่เย็นชา คนที่ไม่แสดงออกถึงความเห็นใจหรือสงสารคนอื่น ประโยคตัวอย่างเช่น There's no way you'll get any sympathy from Alex. He has a heart of stone. There's no way you'll get any sympathy from Alex. He has a heart of stone. แปลว่าคุณไม่มีทางได้รับความเห็นใจจาก Alex เขาเป็นคนเย็นชา ต้องขอขอบคุณความรู้ดีๆ เรื่อง rock และ stone จากกรมทรัพยากรธรณีค่ะ